ฟังแล้วขนลุกแตงโมเข้าฝันแองจี้ฝากถึงหนุ่มกรรชัยแบบนี้บอกเลยว่าฟังแล้วขนลุกมากจริงๆเมื่อวานนี้ขณะที่พิธีกรนักแสดงชื่อดังหนุ่มกรรชัยและมดดำคชาภากำลังนั่งอ่านข่าวในรายการข่าวใส่ไข่ก็มีจังหวะหนึ่งที่แองจี้โปรดิวเซอร์รายการซึ่งเป็นอีกหนึ่งคนที่เคยพูดคุยและร่วมงานกับแตงโมก็ได้ออกมาเล่าเรื่องราวชวนขนลุกหลังแตงโมมาเข้าฝันก่อนรุ่งสางพร้อมฝากถึงหนุ่มกรรชัยว่าไม่อยากให้เครียดตอนนี้ให้อภัยกับทุกๆคนแล้วโดยแองจี้ได้เปิดใจเล่าถึงความฝันที่แตงโมมาเข้าฝันให้หนุ่มกรรชัยฟังว่าล่าสุดเจอพี่แตงโมตอนไปอัดรายการที่ สิบสอง ราศีก็ยังเมาท์มอยกันอยู่เลยก็บอกว่าแองจี้เชิญพี่ได้นะอะไรแบบนี้ก็ยืนคุยกันยังจำชุดที่เขาใส่ได้อยู่เลยแล้วเมื่อวานอาจจะคิดว่าคุยกันเรื่องข่าวพี่โมอะไรแบบนี้ก็ตอนรุ่งสางก็ไปฝันฝันว่าเขาบอกว่าพี่เองนะตอนนี้พี่อยู่สบายแล้วหลายๆคนเขาเข้าใจว่าเป็นห่วงแต่ตอนนี้เขาอยู่สบายแล้วฝากบอกพี่หนุ่มหน่อยนะก็ถามไปมีฝากบอกพี่หนุ่มด้วยเหรอก็บอกว่าฝากบอกพี่หนุ่มอย่าเครียดอย่าเครียดเรื่องพี่เยอะอย่าเครียดเลยประมาณว่าเขาให้อภัยแล้วให้อภัยกับทุกๆคนนี่ก็เลยถามไปว่าแล้วพี่อยากรู้ไหมว่ามีคนฆ่าพี่จริงๆหรือเปล่าเราก็ถามในฝันเขาก็ทำมือแล้วบอกว่าอย่ารู้เลยทุกอย่างพี่จบได้แล้วได้ปลดปล่อยไปหมดแล้วทุกอย่างแบบนี้แล้วก็สะดุ้งตื่นขึ้นมาว่าเฮ้ยมันเหมือนจริงมากๆเลยนอกจากนี้แองจี้ก็เล่าต่อว่าเพราะเรารู้ไงว่าในฝันเขาเสียไปแล้วเราก็ถามว่าพี่เป็นไงอยู่สบายเขาก็ใส่ชุดสีชมพูชุดนั้นชุดที่เขาใส่สวยๆชุดนั้นที่คนไปทำพิธีกันเราก็บอกว่าเดี๋ยวจะเล่าให้พี่หนุ่มฟังนะเขาก็พูดย้ำถึงสองครั้งทั้งก่อนมาและก่อนไปนะก็ย้ำอีกว่าอย่าลืมนะอย่าลืมบอกพี่หนุ่มว่าอย่าเครียดเรื่องพี่และหลังจากที่แองจี้พูดเล่าให้ฟังเสร็จด้านหนุ่มกรรชัยก็ถอนหายใจและพูดว่าพูดถึงคิดถึงนะโคตรคิดถึงเลยแตงโมคิดถึงจริงๆคือเวลาที่มีชีวิตอยู่นะก็พี่กับเขาเคยสนิทกันช่วงหนึ่งตอนนั้นเล่นละครด้วยกันพี่สนิทกับพ่อช่วงหนึ่งเลยอะแล้วพอวันหนึ่งก็ห่างกันไปเราก็ไม่เคยนึกถึงไม่เคยไปหาไม่เคยเจอจนกระทั่งวันหนึ่งน้องก็ส่งมาว่าพี่หนูอยากไปออกโหนกระแสตอนที่น้องไปทำหน้าพี่ก็ไม่ได้ดูนะแต่สุดท้ายพี่ก็ติดต่อน้องมาออกรายการก็แค่ช่วงระยะเวลาหนึ่งแต่วันนี้ไม่อยู่ก็คิดถึงหลังจากนั้นหนุ่มกรรชัยก็ถามมดดำคชาภาต่อว่าคิดถึงไหมมดดำมดดำก็สนิทกับเขานะซึ่งมดดำคชาภาก็ตอบว่าเขาก็มาหาฉันเรื่อยขอขอบคุณข้อมูลจากคมชัดลึกขอบ